อันนี้ก็จะมารีวิวเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาทำให้ดูเป็น choco kit นะคะ ถ้าทำไม่ได้หรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นตัวผู้ชายนะคะ บวกหนึ่งนะคะ เป็นเป็นสติกเกอร์ค่ะ นี่น่ารักมากเลย มีบอกวิธีทำด้วย เออ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ กล่องละสี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาทเท่านั้น น่ากินมาก ไปดูอุปกรณ์กันเลย นี่นะคะกำลังแกะอยู่นะ อ่าโอเค แกะกันเลย อุปกรณ์นะคะ เราเคยกินหลายครั้งแล้วนะ อุปกรณ์ก็มีแม่พิมพ์นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ เป็นแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็เป็นบิสกิตค่ะ
นอน
แล้วก็เป็น
ทีนี้ก็ จะเลอะที่นอน
เออเป็นตัวผู้ชายนะคะ สติกเกอร์ตัวผู้ชาย แล้วก็เป็นวอลเปเปอร์นะคะ เป็นรูปน้องหมา แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ไปทำกันเลยนะคะ ไปเลย ถ้าทำไม่สวยหรือว่าไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นแม่พิมพ์ แล้วก็เอาวางเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัดอันนี้ แต่ในเนี้ยในกล่องอะนะ เขาบอกว่าให้บิดใช่ไหม แต่ว่าเราบิดไม่ออก พอบิดแล้วเดี๋ยวมันก็ทะลักใช่ไหม เราเลยใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดทั้งสองอันเลยนะคะ เราใช้กรรไกรแล้วเราเปลี่ยน อุ้ย เมื่อกี้กระเด็นเลยนะคะ พอตัดแล้วนะคะ จะได้อย่างนี้ แล้วก็ตัดอีกอันนึงนะคะ อืม กระเด็นอีกแล้ว นี่นะคะ มาขยะมากองข้างหน้าค่ะ แล้วก็บีบไปนะคะ เขาบอกว่าให้บีบแค่ครึ่งหนึ่งก่อน แบบบีบสลับสลับกันนะคะ บีบสลับสลับกัน บีบสลับ เราจะทำกี่ชั้นก็ได้นะคะ เราจะทำเป็นสักสามชั้นละกัน นี่นะคะ
คุย
นะคะ นี่นะคะ ก็บีบไป บีบไปเลยนะคะ ใครจะทำกี่ชั้นก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็บีบไปเรื่อยๆ บีบแค่นิดเดียวพอนะ คือว่าทุกคนก็คงจะเคยเล่นมาแล้วอะไม่รู้ว่าเราจะพูดทำไมเนาะ แล้วก็มาเล่นให้ดูนะคะ ก็คือพอดี พอดีว่าเราจะกิน เราก็เลยทำเล่นๆนะคะ โอเค พอเสร็จแล้วพอเราเอาช็อกโกแลตลงข้างล่างนะคะ อย่างนี้ ถ้าเราช็อกโกแลตลงข้างล่างนะคะ เราก็เอาสตรอเบอรี่นะคะ ขึ้นข้างบน ก็บีบแค่นิดเดียวเหมือนเดิม นะคะ ก็บีบไป ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเราเป็นคนแบบเสียงดัง นี่นะคะ บีบยังไม่ต้องเยอะนะคะ เราเคยทำแบบ เราเคยทำทีไรออกมาได้ ไม่สวยทุกทีเลยนะคะ นี่คือเรื่องจริง พอเสร็จแล้วเราก็ลองเอา บิสกิตใส่ลงก่อนนะคะ บิสกิตนี่ โอ้โหโอ้ยอืม นะคะ เอาใส่ลงเฉพาะตรงที่เราบีบสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตไว้แล้วนะคะ บีบแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ซื้อก็ก็คือว่าซื้อมันทั้งหมดสี่กล่องเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บีบช็อกโกแลตลงไปในสตรอเบอรี่ค่ะ บีบแค่นิดเดียวพอก่อนนะคะ นี่นะคะ บีบแค่นิดเดียวพอ อร่อยค่ะ แล้วก็เอาบิสกิตนะคะมาใส่ อย่าทำลอกเลียนแบบนะคะ ถ้าทำลอกเลียนแบบขอบอกนะคะว่าจะกินไม่ได้ นี่นะคะ ก็ทำไปเลย เมื่อกี้พูดเล่นๆนะไม่รู้จะพูดทำไม อ่า ก็ใส่เข้าไปนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็บีบช็อกโกแลตลงไปนะคะ หรือถ้าใครเป็นเด็กเล็กๆเล่นก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ แล้วก็เอาให้มันพัน แล้วก็สลับสีได้ อือหือ มันจะทำได้สวยมาก นี่นะคะ <laughs> ก็ทำไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่แม่เรามาช่วยแล้ว เพราะว่าแม่เห็นว่าคงไม่ได้เรื่องแล้วแหละ เพราะแม่เห็นว่าเราเป็นคนที่ทำได้เก่งที่สุดเลยนะคะ แม่เลยมาช่วยนะคะ อ่า แม่เราช่วยบิดก็ เออคือว่าขนาดเราเป็นเด็กโตแล้วก็ยังจะต้องให้ผู้ปกครองช่วย แล้วเด็กเล็กจะไม่ขนาดไหนล่ะคะ เฮ้ ก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม อ่านะคะ ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวเราปรับไฟก่อนนะ อ่ะโอเค นะคะ บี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  นี่นะคะเราก็บีบไป คิดว่าบีบพอให้มัน พอให้มันประมาณนะคะ ประมาณประมาณ บีบมานี่คือไม่ได้สวยเลย แต่ก็พอให้กินได้ก็โอเคแล้ว
หมุนหมุนหมุนด้วยลูก
นะคะ ก็อย่าลืมหมุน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 ด้วยนะคะ เพื่อให้มันพอดี นี่นะคะ หมุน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  เพื่อให้รสชาติมันปนๆกันนะคะ รับรองนะคะซองไม่เสียค่ะ แต่ถ้าเกิดทำตามเราไม่แน่นะคะ มันช่างอร่อยเหลือเกิน นะคะ นี่นะคะ ถ้าเหลือนะคะไปกินเองได้เลย อืม อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็หมุน แล้วเดี๋ยวก็ไปแช่ช่องฟิตกันเลยค่ะ ไปเลย และระหว่างรอนะคะ เราก็มาแปะสติกเกอร์ก่อนเลย เราจะให้แม่ช่วยแปะนะคะ ให้แม่เราช่วยเลือกค่ะ ผมสีเขียวนะคะ ว่าเราคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากต้องให้แม่ช่วยนะคะ นะคะ ก็ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ รีวิวของที่ขายสกุชชี่รีวิวนู่นนี่นั่นก็บอกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะก็แปะเสร็จแล้ว คือว่า คนขายสุนัขแต่งตัวโคตรล็อกเลยค่ะ นี่นะคะ
เล่นสเก็ต
อ๋อแม่บอกว่าเล่นสเก็ตค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เราเห็นว่าเขาแต่งตัวเป็นรูปหัวกะโหลก <laughs> ก็ระหว่างรอนะคะ ก็แปะสติกเกอร์เสร็จแล้ว ก็รออีกสัก สิบนาทีนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ นี่ ก็มาลองแกะดูกันเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เจ็ดอุ้ยกินไหมมันแข็งมากเลย คือ นี่นะคะกระดาษแล้ว กินเลย หวานมากเลยค่ะ หวานแล้วมึงใจเพิ่งแบ่งไฟไปเมื่อกี้ด้วยค่ะ งามค่ะ แล้วก็มาลองกิน รสสตรอเบอรี่บ้าง อืมสวย
ต้องหมุนให้มันผสมกัน
แม่บอกว่าหมุนให้มันผสมกันนะคะ ถึงจะอร่อย อืมอร่อยมาก อร่อยค่ะ นี่นะคะ ก็สำหรับนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกนะคะ